คำเตือน เสียงที่ท่านกำลังได้รับชมณต่อจากนี้ เป็นเสียงที่แหบมาก โปรดเรียกเพื่อน พ่อแม่พี่น้อง มิตรสหาย มารับชมคลิปของพี่แหบกันนะครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับเดจาวูนะฮะ หรือว่าพี่แหบไรเฟิลนะครับผม ก็วันนี้ครับ ก็จะมารีวิวครับ ปืน K2 ฮะ ก็เป็นปืนที่มีน้องๆเนี่ยขอเข้ามาเยอะนะครับสำหรับปืน K2 เนี่ย ก็วันนี้ครับ จังหวะดีครับ ได้ปืนมาจากการเปิดแคปซูลฮะ ก็ได้เป็นวันมาครับ ก็เลยจะมาลองรีวิวให้น้องๆได้ดูกันฮะ ว่า K2 เนี่ย โอเคไหม แล้วก็มีความสามารถดียังไงอะไรเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวมาเลย เดี๋ยวลองกันในส่วนของโหมด training เลยครับ ก็คลิปนี้ก็ พี่แอมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยร่าเริงหน่อยนะ พอดีมีปัญหานิดหน่อยนะครับ แต่ก็ อยากจะทำคลิปออกมาเนี่ยให้น้องๆได้ดูกันนะ เพื่อจะได้ มีคลิปกันดูกันเนาะ ไป ก็สำหรับปืน K2 ครับ จัดได้ว่าเป็นปืนที่ ทุกคนมองข้ามครับ ก็จะมีข้อดีข้อเสียของเขานะครับ เดี๋ยวจะดูกันว่าเป็นยังไง ก็มาดูกันครับ นี่คือลูกซองของ K2 ครับ แต่ว่า K2 เนี่ยพี่แอบมีเป็น K2 EOTech นะ เพราะว่าพอดีพี่แอบไปเปิดมาปุ๊บ เปิดแคปซูลไง มันแจกแต่ EOTech ไง ก็เลยไม่มีแบบธรรมดาให้ดูนะ อ่ะ มา คราวนี้ความพิเศษของมันเลย ดู แม่งลั่นกระสุน1แม็ก แม่งดีด แม่งไม่แทบไม่ดีดเลย ดู ดูดิ ปืนแม่งไม่ดีดเลย พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากยิงนะเมื่อกี้ ไม่ทำอะไรเลยจริงๆ นอกจากยิงธรรมดา เนี่ยดูดิ คือยิงธรรมดาอย่างเดียวแม่งเกาะกลุ่มอย่างเงี้ย โอ้โห สุดยอด เนี่ย ดูแค่นี้ก็พอแล้วอะ ดูดิ คือ ลูกกระสุนเนี่ยแทบไม่หลุดออกจากจุดเลยอะ ลูกกระสุนวิ่งตามจุดเลยครับ สำหรับน้องๆที่ชอบความแม่นครับ ปืนนี้ฮะ จัดว่าเด็ดครับ แต่ก็ มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือลั่นช้าหน่อยครับ ลั่นช้ากว่าปืนทั่วไป เช่น FAMAS แต่ว่า ถ้าพี่แหบจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะพอๆกับ M4 นะ อาจจะ ก็พอๆกันอะไม่แน่ใจอะ แต่ว่าจำได้ว่า น้อยกว่า FAMAS แน่ เพราะว่าพี่แหบเนี่ยเป็นคนเล่น FAMAS ก็เลยเอาปืนเนี้ยมาเทียบกับ FAMAS ดู คือเอาง่ายๆครับ damage ดีกว่า แม่นกว่า คุมกระสุนดีกว่า แต่เสียอย่างเดียวครับลั่นช้ากว่าแค่นั้นเองฮะ ก็เดี๋ยวจะมาดู damage ครับ นี่ ดู damage ครับ เข้าหัว2นัดตายครับในขณะที่ฟาร์มาสเข้าหัว3นัดตายนะฮะ เนี่ยครับ เนี่ยครับเข้าหัว2นัดตายจริงครับ เดี๋ยวเราดูเข้าตัวครับ5นัดครับ5นัดครับ5นัดถึง4นัดไงก็ไม่เกินครับ เนี่ยคือแบบ ต้องให้บรรยายอะไรกัน เนี่ย คือแบบ เนี่ย ไม่ต้องบรรยายอะไรกันนะของดีครับ เพียงแต่ลั่นช้ากว่าเท่านั้นเองครับ ของดีครับ ดูครับไม่ได้ซูมครับกระสุนวิ่งตรงส่วนใหญ่มีกระจายออกข้างนอก2-3 เมตรนะฮะ เนี่ยครับของดีครับ ก็อย่างที่บอกครับสำหรับคนที่ชอบความแม่นครับ K2 ครับตอบโจทย์โคตรๆครับ ก็เดี๋ยวจะไปลองยิงในโหมด อะไรนะ ทีมเดธแมทครับใช่ครับมาไปลองดู ปืนอะไรก็ไม่รู้ ลองเล่นครั้งแรกก็ตกใจนะ ก็ด่านแดมนี่ เรียกเป็นด่าน sniper ก็ได้นะ ดูทรงกลไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับทีมอะไร ไปไหนหมดว่าห้อง โดยส่วนตัวแล้วพี่แอบมองว่าด่านฟาร์มเนี่ยเป็นด่านที่ test ปืนที่ดีเลยนะ เพราะว่ามีทั้งระยะใกล้ระยะไกลเนี่ย พี่แอบจะชอบด่านนี้มากครับสำหรับบางคนนี่ก็จะเอียนกระดานนี้ไปเลยนะแต่พี่แอบเนี่ยชอบด่านนี้ครับ โอ้ยังไม่โดนครับ มันเข้ามาเยอะนะ ข้อเสียอย่างเดียวของมันคือลั่นช้าแค่นั้นเอง ก็จัดว่า เป็นข้อเสียที่ค่อนข้างใหญ่หลวงนะฮะ มันตายง่ายยังวะ ยังไม่หันไปอีกพี่กูยิงขนาดนี้มึงยังไม่หันไปอีกเนี่ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้เจอหลัง โอ้ยเหี้ยยิงโดนทะลุมาได้นะมึง กูละ โอ้โหแม่งซ้ายขวาเลยเย็ดลูก ก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆครับห้องไอกระตุกนิดหน่อยฮะ ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล นะโถ่แม่กูแม่งสุดยอดจริงไอ้เหี้ย โอ้ดิจิตอลไม่รอดครับ โอ้สองตัวครับ โอ้ครับ ลูกมันตรงครับจนบางทีครับ บังคับก็ ร่วงสองครับ โอ้โหไม่ตายครับ โอ้ยโอ้ยเหี้ยติดไอ้สัตว์เอ้ย โหเจอหลังนู่นฮะ โอ้ยเหี้ย นะ โอ้ไม่น่าไปวัดเลยครับ นี่แอสซิสตัวหนึ่งครับเราซื้อเกิดอย่างต่อเนื่องครับ
Go down.
โอ้เมาส์ครับเมาส์
Contact. Contact.
อ๋อพี่โทษครับ โง่ฮะช็อตนี้ เฮ้ยแม่งหลบว่ะ
Go down.
นี่ครับ
Contact.
โอ้โดนทนายฮะ โอ้ใครเขาก็ยิงหลังกูจังวะ อู้เนี่ยครับระยะนี้ครับ คือจะเสียเปรียบพวกปืน อาจจะพวกซิกฟาร์มาสนิดหน่อยครับ
Enemy contact.
ถ้าเกิดเรายิงแม่นกว่าครับไม่ใช่ปัญหาครับ นะฮะ อย่างพี่แหบนี้ที่เรียกว่ายิงไม่ดีนะเมื่อกี้ครับ โอ้ไม่ยิงแม่นนะครับ
Enemy contact.
นะครับยิงแม่นกูก็เกิดใหม่ครับ
Enemy down.
โอ้แม่งกี่ตัววะเนี่ยโอ้ย โอ้เจอเนนหลังครับ ก็ครับยิงไป30ตัวตาย21ฮะ ก็อย่างที่น้องๆเห็นนะจากสักครู่เมื่อกี้ที่พี่แอบพูดไปครับก็ยิงไป30ตาย21ครับก็ซื้อเกิดเรื่อยๆด้วยนะ ก็เลยตายเยอะหน่อยนะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับเพื่อประสิทธิภาพครับจะได้ดูกันเยอะๆเนาะว่ายิงแล้วเนี่ยมันดียังไงเนาะ ก็ ครับ สำหรับ คลิปรีวิว K2 เนี่ยพี่แอบก็ จัดการให้น้องๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ที่ชอบคลิปของพี่แหบนะฮะหรือว่า request ในสิ่งต่างๆเนี่ยเข้ามาครับ พี่แหบเนี่ยก็พยายามจะ หาเวลาเนี่ย มาทำคลิปให้น้องๆเนี่ยได้ดูกันทุกคนนะครับ ก็ต้องขอบคุณคนดูทุกคนจริงๆนะครับ ก็น้องๆที่ชอบคลิปพี่แหบครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe channel ของพี่แหบด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แหบเนี่ยทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ก็วันนี้ครับจะไม่พิธีรีตองมากครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ